เอาแล้วผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับมุ้ยโอโซนนะครับผมและนี่คือ WWE Champion RPG นะครับผม ก็ไม่การเสียเวลานะครับผมเปิดแพ็คประจำเดือนนี้กันเลยดีกว่านะครับ เดือนที่แล้วไม่ได้เปิดครับลืมครับ <laughs> ลืมนะครับแหมลืมเลยกุญแจยังคาอยู่เลยเดี๋ยวให้ดูกุญแจดิผมลืมเลยผมลืมจริงครับผมไม่ได้โกหกแต่อย่างใดนะครับ ลืมจริงครับเนี่ย inventory เนี่ยมันดูดิ ผมลืมกุญแจอ่ะลืมเปิดอ่ะ ในเดือนที่แล้วเนี่ยไม่ใช่ 60,000นี่นะครับนี่เนี่ย 37,000เนี่ยดูดิ ผมลืมเปิดนะครับเนี่ยไม่ใช่อ๋อไม่ใช่นี่หว่า เดี๋ยวอันไหนที่ผมลืมอ่ะ ผมจำไม่ได้อ่ะ จะเป็น legend มั้งผมไม่แน่ใจนะ เดือนนี้แล้วผมลืมจริงๆครับลืมจริงๆผมบอกแค่นี้เลย ผมไม่แน่ใจว่าไหนด้วย อันนี้หรือเปล่าเอเพียวเนี่ยผมลืมเปิดนะครับผมไม่แน่ใจอ่ะ แต่ที่ได้เดือนที่แล้วผมลืมเปิดจริงๆนะครับผมมาเปิดแพ็คนี้กันดีกว่านะประจำเดือนเนี้ย กันยายนนั่นคือ อ๋อไม่ใช่กุญแจนี้อ่ะผม แต่จำได้ว่าเดือนที่แล้วนี่ผมลืมเปิดนะครับลืมจริงๆ NXT Takeover Briefcase นะครับผมนี่ครับแพ็คประจำเดือนนี้นะครับ มีนี่คนที่ได้ฟรีนะครับ ประจำเดือนนะครับนั่นก็คือเวสลีย์นะครับอันนี้เวสลีย์ โอ้โหใช้เกเบรียลอยากได้มากเลยอ่ะใช้เกเบรียลเนี่ย มีพี่เซตนะครับรีโมแกนโอ้รีโมแกนโอ้พี่โอ้ยท่านมหาเทพของเรานะครับพักนานสักขนาดนี้ยังอยากได้มากเลยตัวนี้สีเขียวเนี่ยเนี่ย ยังแค่ฝันนะครับ mattriddle ออกไปแล้วนะครับแหม ตอนที่ผมอ่านอยู่นี่เขาออกจาก WWE แล้วนะครับ <laughs> ออกหลายคนเลยตอนนี้ มีจิมมี่ด้วยนะครับมีนี่ด้วยนะ มีเจ้าเด็กสเตอร์ลูมิสด้วย ที่เคยแจกมาก่อนนะเด็กสเตอร์ลูมิสเนี่ย มีฟานาโก้เหมือนเดิม เจยูโซครับ เดี๋ยวต้องมีกิมมิคใหม่แน่มีอีเวนต์ <laughs> อันนี้เป็นกิมมิคอันนั้นอยู่อะ แรปอยู่อะ โอ้โห ตายแพ็คนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเลยว่ะน่าสนใจแค่มหาเทพโรมันคนเดียว ที่เหลืองั้นๆมากเลยอ่ะ LS ออกไปแล้วนะครับผมเห็นแวบๆเอ็ดดี้โอเอ็ดดี้เหรอเอลวิโย โอ้จิมมี่ Bloodline ว่ะ ปัจจุบันอยู่ Bloodline นะจิมมี่อ่ะ เจออกมาแล้วนะครับ ล่าสุดแยกค่ายแล้วด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ทราบ เขาแยกค่ายกันเป็นของตัวเองเลยอะ เจอยู่ Raw ไอจิมมี่ SmackDown นะครับ มี Bruiserweight ด้วยว่ะ แพ็คประจำเดือนนี้ โอ้โห แม่ง อยากได้คนเดียวครับ โรมันนะ ไอหัวโตฮะ ไอสีเขียวเลย อื่นๆไม่อยากได้อะเองได้หมดแล้วเนี่ยได้หมดแล้วเนี่ย เนี่ยโรมันหัวโตอยากได้มาก ขอเหอะ ขอสักครั้งเหอะ3 ดาวเงินยังดีอ่ะ ลีเดอร์ผมได้แล้ว นี่ไอออสครับไอออสผมอยากได้กันไอออสเนี่ย นี่ไอออสไอออสครับไอออสไอออสอยากได้มากไอออสเนี่ย ผมอยากได้มากโอ้มีแค่นี้เองเอาโอเคไม่การเสียเวลานะครับ ผมเปิดเลยนะครับ หนึ่งชุดนะครับหนึ่งสองสามเอ้ย เอาเลยนะครับ อันนี้ เพื่อเป็นการเสียเวลา ไปเลยทีละแพ็คนะครับ เริ่มเลย การันตีอยู่10แพ็คสุดท้ายนะครับ3 ดาวเงิน อันโถเอ้ยโอ้ยได้แล้วนะครับ ดิชอเล่นโถเอ้ย ได้มาตั้งบ่อยเลย ไป3 ดาวเงิน โอ้โถ Godfather <laughs> ไม่ต้องการเท่าไหร่วะ เชดเยอร์ คนถามว่าจะให้เล่นด้วยไหมนี่ผมว่าไม่ดีกว่ามันเสียเวลาผมนะ อีกแล้ว <laughs> แพ็ค Godfather มาเนี่ย จริงเล่นเล่นแบบเรียงเพชรธรรมดาครับเหมือน Candy Rush อะไรพวกเนี้ย Homescapes Gardenscapes อะไรเงี้ยมันเกมเรียงอะไรอย่างนี้เลยฮะ อ๋อแคสแจ็คนะครับ อันนี้แคสแจ็คครับก็ยังดีวะ ผมมีเกือบทุกตัวแล้วมั้งตัวที่เป็นมิกโฟลี่อ่ะยกเว้นตัวมิกโฟลี่เอง <laughs> ยังไม่ออกนะ โอ้ได้ซ้ำอีกแล้ว โอ้ยไอ้สองคนนี้วะเนี่ย ออกมาทีจังเลย ไอ้สองคนนี้แล้วนะฮะ ต่อไป แพ็คที่5มั้ง ออตันนะครับ โอ้ออตันมีข่าวว่าจะ retire แล้วด้วยนะครับเพราะอาการบาดเจ็บหลังนี่แหละ ทุกคน retire หมดแล้วยกเว้นออตันนะยังไม่ประกาศเป็นทางการ ข่าวแววจะ retire อยู่เนี่ยอุ้ย4 ดาวโอวินแม็กแมนครับ <laughs> วินยังได้อยู่ ในเกมนั้นเคยชนะอุ้ย20,000เชครับ โรดด็อกครับ โอ้ DX ใช่ไหมโรดด็อก DX ยี่กันไม่มีนะ เพราะว่าเขาไปอยู่ค่าย AEW นะครับอุ้ยสีดาวทองอ๋อฟังดังโก้ที่เป็นกิมมิคตำรวจ เออดีดีดี แพ็คดีเว้ย นาโอมี่โอ้ยนาโอมี่ตอนนี้เป็นทรินิตี้แชมป์ Impact ครับ คนปัจจุบันครับแชมป์หญิง Impact นะ แล้วก็นี่ก็คือ ริกิชิครับผมอ๋อลูกชายสองฝาแฝดจิมมี่กับเจนะอันนี้ผมมีแล้วกัน มีหมดแล้วอ่ะมีหมดแล้วเลย ต่อไป ที่ไม่การันตีโอ้ยจอห์นนี่กาเกโน่ครับ มีข่าวว่าจะออกด้วยนะครับแหมลือนะครับลือ โดนสล็อตนี่ลือไม่โดนนะ3 ดาว MVP นะ <laughs> เฮ้ย MVP หายไปเลยนะน่าอยู่กับโมโมแหละ ผู้ขาปัจจุบันไม่ด้วยอ่ะ คอบินโนคอบินน่าจะเป็นกิมมิกนี้อ่ะ ชอบกิมมิกนี้สุดแล้วอ่ะโรนวูฟเนี่ย มีกิมมิกใหม่ด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่เปิดหรอก <laughs> ไม่มีตัวใหม่ลิทฮอลแลนด์อีกแล้วนะครับ ได้จนเบื่อเลยลิทฮอลแลนด์ไอ้เขาจะได้ผมได้3-4 ดาวมั้ง4 ดาวเงินมั้ง ต่อไป เอาโถ X Pack EX ไปคู่กับรถด็อกได้ครับอันนี้ เวลาเล่นโชว์ดาวอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ ต่อไป 4 ดาว Triple H ตอนเป็นโอ้โหมาใหม่ๆเลยครับเนี่ย เมตอนสมัยเป็นเชื้อเจ้านะ Hunter Hearst Helmsley ตอนมาครั้งแรกเลยครับอันนี้ ออตันอีกแล้วนะครับ The Viper กิมมิคนี้ตอน 2011 มั้ง 10 ถึง 2014 ประมาณนั้นนะ กิมมิคนี้ ตอนหลังเป็น Apex Predator เหมือนเดิม นาชินครับนาชินโอ้นาชินน่าจะเอากิมมิคใหม่มาได้แล้วอ่ะ <laughs> นาชินตอนมาใหม่ๆอันนี้กิมมิคนี้ ไวกิ้งเรเดอร์ครับโอ้โห ผมจะเรียกใครดีเนี่ย ผมจำชื่อไม่ได้อ่ะมันไอวาเหรอ ก็อดฟาเตอร์อีกแล้วนะครับ <laughs> ออกบ่อยจริงปากก๊อตแพ็คปากก๊อตมาเนี่ย ปากกล้องมา3แล้วอ่ะ มา น้ำเงิน โอ้โหแชร์เกมไอ้ไม่ใช่ครับโอทิสครับจากอัลฟาแคเดมี่ อยากได้คู่ของเขาอะใช้เกเบรียลอะ จะดีมากเลยเชลตันเบนจามินออกแล้วนะครับล่าสุดนี้ โดนจ้างออกแล้วนะครับเชลตันเบนจามินออกอีกรอบนึงนะครับโอ้โหน่าเห็นใจเขามากเลยนะเชลตันเบนจามิน ต่อไปเชดของเรียริปลี่ครับอ๋อตอนสมัยอันนี้ผมสั้นอยู่เลยวันนี้ อยู่จัดเมนเดย์ครับรุ่งเรืองดีครับตอนนี้ ได้แล้ว แม็กครับผมอันนี้ออกแล้วนะครับแหมกิจกรรมไม่ดีครับไม่น่าเลยนะครับแหม ทำตัวเองด้วยครับ mattriddle อ่ะไม่น่าเลยนะครับ ต่อมา โอ้คอบินแล้วนะครับแหมตอนนี้อยู่ NXT นะครับ มา next นี่ยังไม่ถึงการันตีนะครับ MVP อีกแล้วโอ้โหเฉียดโรมันตลอดโรมันไม่ได้สักทีว่ะ เนี่ยพอพูดอะไรได้มันไม่ได้ครับมันแปลกมากเลย เนี่ยต่อไป รอนซิมอนนะโอ้โห ตอนเป็น Nation of Domination นะ ตอนเป็นหัวหน้าทีมเลยนะแต่รอนเป็นลูกน้องเลย โอ้ X-Pack DX อีกแล้ว มากันให้หมดเลยมา ตัวที่อยากได้ไม่มาเลย เซตตอนเป็นใส่สูทดำก็ยังไม่ได้นะ โอ้ Godfather อีกแล้วแพ็ค Godfather มันจะออกมา 4-5 แพ็คแล้วเนี่ย ตัวเขาทั้งนั้นเลยอะ ไปอัพ Godfather ดีกว่า ใช้เกเบลอยากได้นะใช้เกเบลเนี่ยคู่เขาเนี่ย ไม่มีตัวใหม่เลยครับ <laughs> ได้แต่ตัวเดิมๆเนี่ยเพิ่มเฉดเข้าไปเนี่ย ผมอยากได้บุชเหมือนกันนะคู่ของริชฮอลเลนนะแต่ไม่มีครับไอแพ็คอันเนี้ยไม่มีซิมอนอีกแล้ว ซิมอนอีกแล้วผู้หญิงออกมาคนออกมาสองเองนะเดลิบลี่กับนาโอมี่ใช่ไหมหรือทรินิตี้ปัจจุบันนะ ไม่มีตัวใหม่เลยครับรอนด้าโอ้นี่ผู้หญิงที่สามเลยพูดถึงก็มาพอดีผู้หญิงคน อีกคนนึงนะรอนด้านี่ออกไปแล้วนะอันนี้ออกไปแล้ว อันต่อไปซีดาว โอเอตอนอยู่กับบรูนะครับโอ้ นี่ครับโอ้สมัยเป็นลาติโนฮีสนะ2001ครับอันนี้ แน่นอนเลย18สุดท้ายไม่การันตีนะครับมา ขอโถ อีกแล้ว เฮ้ยแพ็คที่6แล้วเนี่ยปากก๊อตอีกแล้วอ่ะ ให้เผื่อจังเลยนี่แพ็ค Godfather ปะเนี่ย ให้เยอะมาก ตัวใหม่ทุกที่เถอะโอ้ตัวเก่าอีกแล้วโอที่อีกแล้วนะครับแหมอัลฟาเจมี่ โอ้ยอยากได้แชทเกเบลมากเลยอ่ะเอาจริงนะอยากได้มาก อยากได้แชทอ่ะแชทอ่ะ โอ้อีกแล้วนะครับสองเพชรติดกันเลย โอ้ที่นี่ผมมีอยู่แล้วเนาะ มีแต่แพ็คก่อนด้วยมั้งเดือนก่อนนู่นเลยอ่ะ มารอนซิมอนอีกแล้ว <laughs> รออะไรไปบ่อยวะเนี่ย โอ้ยตายแล้ว เลยไม่การันตี6แพ็คสุดท้ายนะครับ สีดาว ลิกลูโอ้โหลาวิชิงลิกลูโถหมูมีแล้วนะ ต่อไป ไม่มีตัวใหม่เลยโอ้ซิมอนอีกแล้วอ่ะ นี่ออกมา 3-4 แพ็คแล้วเนี่ยรอนซิมอนเนี่ย ตอนเป็นเนชั่นเนี่ยไม่เอาดี ถ้า APA ออกมาอ่ะแต่มันไม่มีครับไอเนี้ย โอทิสอยู่นะโอ้โหโอทิสออกบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอทิสเนี่ย เอออยากใช้ตัวแกเนี่ย ตอนเป็นไอ้ Heavy Machinery ผมไม่ใช้เลยอะอยากใช้ตัวนี้เหมือนกันเว้ย สี่ดาว ที่ไปตอนเป็น The Game ครับ โอ้โห เหรอ เออ นี่ผมอยากใช้เหมือนกันนะ โอทิสอีกแล้ว <laughs> โอทิสออกมาสี่ห้าแพ็คแล้วอ่ะ มีเหลือสองแพ็คสุดท้ายนะครับ เอ้ยแพ็คสุดท้ายดิมีแพ็คสุดท้ายแล้วครับ ไม่การันตีอ่ะแพ็คสุดท้ายแล้วครับ ไม่การันตีก็คือ ออตันครับโอ้โหออตันว่ะต่อไปเป็นการันตีนะครับ10แพ็คสุดท้ายนี่การันตีครับ การันตีออกไปได้เฉดครับ แน่นอนเลยเฉดอยู่แล้วฮะ เฉดที่หนึ่งเจยูโซโอ้โห <laughs> ตอนจิมมี่ยังไม่มา return นะครับ อันนี้ แต่ว่ายังไงก็มีgimmick main event แน่นอน <laughs> ผมมั่นใจเลย อุ้ยผมได้อันเนี้ย อุ้ยเมอร์ซิเดสโมเน่เฮ้ยอยากใช้เหมือนกันเว้ย อยากใช้ว่ะทีนี้ก็ได้มา เอครับผมตอนโอ้โห ตอนได้แชมป์โลกแล้วครับ อันนี้2006แน่นอน ต่อไปนี่การันตีหมดเลยแล้วที่เหลือเนี่ยดิโกเชต่อไป XT ครับโอ้โห เอาเป็นชุดเอาเป็นคลาสฟ้าได้ไหมอ่ะ คลาสเหลืองผมไม่เอาไม่ใช้เท่าไหร่อ่ะ โอ้ไทฟูนว่ะ <laughs> เก่ากึกมาเลยนะครับ อันนี้ต้องมาเลยใช้เหมือนกันอ่ะ ใช้ตอนเป็นมีอีเวนต์อ่ะเอออย่างเดียวพวกนี้ เย้ได้ออสเย้ได้ที่สุดได้ออสแล้วครับผม เฮ้ยไอออสผมมีแล้วเหรอไอออสเนี่ยอ๋อผมมีแล้วมั้งไอออสอ่ะโอ้ย ดีได้ครับเกรดเฉดมัน นี่ครับผมแองเจโลดอกินจากซีโฟฟิตนะครับ ผมก็มีแล้วก่อนหน้านี้ อยากได้ มันเทสฟอร์เหมือนกันแต่ผมไม่ได้ว่ะ โอ้ได้อีก20,000เชดครับอุ้ยไอ้นี่น่าใช้ว่ะ คนนี้น่าใช้มากเลยนะเออลองใช้ดูดิ ใช้นอกรอบนะครับรอนด้าครับ <laughs> ไม่ได้เราหาเทพโรมันอีกแล้วอ่ะเซงกิตเลยอ่ะแพ็คสุดท้ายครับ แพ็คสุดท้ายคือแต่แต่ แองเจโลดอกิน <laughs> ไม่มีตัวใหม่เลยครับอูบ้าจะตายเลย โอ้ยโอดอีกแล้วนะครับ สรุปครับผมมาดูเลย ได้ซาชาเบงครับ โอ้โหสองเฉดก็อดฟาเตอร์ประมาณหนึ่งสองสาม สี่ห้าเฉด โอทิสก็เยอะนะครับ โอทิสอ่ะหนึ่ง นี่โอ้นี่ฟิลนี่อัปเกรดมาเลยโอ้สีดำได้เยอะมากนะ ได้ฟานังโก้ได้เอดได้อะไรพวกนี้ นี่การันตีโอ้โหการันตีได้แบบ ดีสุดคือไอออสอ่ะเออไอออสคือดีสุดครับไอออสเนี่ย รองลงมาก็ ต่อมาครับซาชาแบงค์เลยครับซาชาแบงค์เนี่ยลองซาชาแบงค์ดี ผมไม่เคยใช้ซาชาแบงค์ผมได้มาด้วยเนี่ย ที่เหลือกลางๆเลยโอแพ็กนี้ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ครับ เอาแล้วผมจะเป็นเท่านี้ครับผมการเปิดแพ็คนะครับเปิด คลิปเดือนละครั้งเลยครับผมผมจะพยายามมาเรื่อยๆนะครับไหวพันเดือนที่แล้วผมขอโทษจริงๆครับผม ลืมครับผมลืมจริงๆอ่ะผมลืมว่าเปิดแพ็คอ่ะปรากฏว่าอีเวนต์หมดไปแล้วนะครับก็เลยได้อีเวนต์นี้มาแทนนะครับผม เอาแล้วผมอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ช่องมุ้ยโอโซนด้วยผมแล้วเจอกันใหม่ครับผม นี่กิมมิคใหม่ของคอบินนะไม่รู้ใช่ป่ะ แล้วก็ใหม่ครับผมกับมุ้ยโอโซนในวีโอตัวต่อไปครับผมไปแล้วผมเจอใหม่ครับ